เจริญธรรมค่ะ ในการดูแลสุขภาพพึ่งตนนะคะ ใช้ยา เก้า เม็ด ยาเม็ดที่หนึ่งก็คือการดูแลใช้น้ำสมุนไพรปรับสมดุลดูว่าเขาทำยังไงนะคะ ปรับสมดุลกันที่เราไปดูกันเลยค่ะ
ผู้ที่ป่วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากภาวะร้อนเกิน ผู้ที่มีความเจ็บป่วย คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยคือคนที่เซลล์เสื่อมทุก อย่างเลยนะคะ ในส่วนนั้นนะคะที่ภูมิต้านทานจะต่ำ สิ่งหนึ่งที่เราที่แพทย์วิถีธรรมทำไมให้กินสดได้ เราในนี้ก็คือถ้าเราถ้าเราพูดง่ายๆ ไม่ต้องใช้ศัพท์วิชาการ สมุนไพรฤทธิ์เย็นทั้งหมด คือปรับค่า พี เอช ให้เรา คนที่มีความเจ็บป่วย ความเป็นกรดในร่างกายจะสูง โดยเฉพาะมะเร็ง เพราะอันนี้ค่ะเขาปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้เรานะคะ ความเป็นกรดเป็นด่างร่างกายที่ไม่มีความเจ็บป่วยเนี่ย เราต้องปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้ได้อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดห้า เม็ดที่หนึ่งของเรา ถ้าเราไม่ต้องใช้ศัพท์วิชาการอะไรเลย เขาคุ้มครองเซลล์นะคะ การคุ้มครองเซลล์นี่คือเซลล์ที่เกิดขึ้นใหม่ เซลล์ที่กำลังจะหมดอายุ ตรงนี้ก็จะยืดอายุให้เขาได้ ที่เกิดขึ้นใหม่เขาจะแข็งแรง แล้วก็จะฟื้นฟูเซลล์ที่กำลังจะลาจากเราไป <laughs> นะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเราตีความหมายว่าคนที่เจ็บป่วยก็คือคนที่เซลล์เสื่อม คนที่ไม่มีความสมดุล คนที่มีภาวะความเป็นกรดมาก คนที่มีภาวะร้อนเกินมาก อันนี้นะคะ แล้วก็เรามา ฐานนี้ก็ให้เรียนรู้ว่าสมุนไพรหรือผักผลไม้อะไร ที่เป็นฤทธิ์เย็น ที่ไปปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ให้พอดีที่โรคไม่กำเริบในแต่ละวัน ให้ไม่โรคใหม่เกิดขึ้นมา ให้มีความเบากายมีกำลังในแต่ละวันได้นะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็คำว่าคุ้มครองเซลล์อีก เดี๋ยวเราจะงงอีก มันไปคุ้มครองเซลล์ยังไง คือร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มันเหมือนหม้อน้ำรถนะคะ ถ้าแห้งนะคะ ตรงนี้เขาจะไปทำให้ร่างกายเรามีฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเวลาร่างกายเราเนี่ย เปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานนะคะ จะเกิดความร้อนใช้ความร้อนที่มาก แล้วก็แล้วเขาจะทิ้งอะไรไว้ให้เรา ทิ้งสารพิษไว้ให้ในร่างกาย มาทำร้ายเซลล์เรา แต่ว่าการคุ้มครองเซลล์เนี่ยคือการกินกินอ่ากินพวกนี้ค่ะ เข้าไปคุ้มครอง กินก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง เขาจะเกิดฤทธิ์เป็นยามากที่สุด แต่เดี๋ยวเดี๋ยวทางบรรยายนี้จะบอกจะบอกให้ท่านทราบได้ว่า แล้วถ้าเกิดกินหลังอาหารล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งก็คือมันไปหยุดการย่อยนะคะทำให้เราท้องอืดนะคะ แล้วแก้ปัญหาได้ยังไง แล้วก็กินพลังงานอะไรที่เป็นเป็นความร้อนเข้าไป ก็ดื่มน้ำร้อนตาม น้ำอุ่นตามเข้าไปนะคะ เราจะไม่กินหลังอาหารทันที เดี๋ยวจะไปหยุดการย่อยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือในส่วนของผู้ที่ต้องปรับใช้เม็ดที่หนึ่งเพื่อจะรักษาโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ที่ไม่เหมือนคนอื่น ในในกลุ่มของในกลุ่มที่เม็ดเลือดอ่าไม่สมบูรณ์เม็ดเลือดต่ำโลหิตจางเราควรจะใช้อะไรในกลุ่มที่มีอักเสบบ่อยๆใช้อะไรในกรดไหลย้อนควรจะเพิ่มอะไรเราจะเรียนรู้ในฐานนี้ได้นะคะหรือว่าในกลุ่มคนที่ ฮอร์โมนหมด
ไวยทองอ่ะพูดง่ายคือไวยทอง
ค่ะ เราจะเอาเอสโตรเจนธรรมชาติมาจากไหนจากน้ำมะพร้าวมาผสมกินก่อนได้อย่างไรนะคะเม็ดที่หนึ่งเนี่ยเป็นขั้นต้นที่บางบางคนมีความเจ็บป่วยมากๆนะคะพอเราปรับสมดุลในค่าความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายนะคะเราจะสัมผัสได้ว่ามันเข้าทางนะคะ
ยาเม็ดที่หนึ่งเราเห็นแล้วว่ามันจะช่วยในการปรับสมดุลระบบเลือดได้ดีมากเพราะร่างกายเราถูกเลี้ยงด้วยเลือดถ้าเลือดเราดีปุ๊บทุกอย่างก็จะบำบัดแล้วก็หายได้ทุกโรคจะหายได้ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เอาสมุนไพรตัวนี้มาใช้โดยมีตัววัดของเขาก็คือสบายเบากายมีกำลังเรารู้ว่าอะไรสบายกับเราเอามาใช้ได้เพราะฉะนั้นมันจะไม่แน่นอนในค่าตายตัวว่าต้องเอากี่ชิ้นกี่เมล็ดกี่ช้อนกี่แก้วกี่ขวดความเข้มข้นขนาดไหนไม่มีเพราะหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเองคุณต้องเรียนรู้ว่าอะไรที่สบายกับคุณนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องกับคุณพระพุทธเจ้าตรัสว่าความความสบายแก่ตนตัวนี้ทำให้เราอายุยืนขึ้นทำให้เซลล์เราแข็งแรงขึ้นทำให้เราพ้นจากโรคนี่คือสิ่งที่หนึ่งนี่คือการพึ่งตนในเรื่องสุขภาพถ้าเราสามารถพึ่งตนเองได้ในเรื่องสุขภาพมันมีพลังอำนาจมากเลยที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องตกเป็นอำนาจของฝ่ายการเมืองที่มันไม่ดีเช่นว่าคนจะมาควบคุมว่ากินยานี้เถอะไปหาหมอนี้เถอะเพื่อจะให้สุขภาพมันแข็งแรงขึ้นแต่มันแต่ถ้าเราพึ่งตัวเองได้เราแข็งแรงได้นี่คือสิ่งที่ สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ทุกข้อมันจะรวมกันหมดเลยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพดีเรื่องอาหารการกินเรื่องการที่ว่าเศรษฐกิจมั่นคงในชีวิตของเราแล้วก็คนที่ทำแบบนี้ได้บอกแล้วว่าจะต้องมี ความตั้งใจมีศีลน่ะต้องมีความไม่เบียดเบียนตัวเองก็คือไม่เอาสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยมาใส่กับตัวเองแล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ตรงนี้ได้ค่ะนี่คือสิ่งที่เรากำลังพาพี่น้องไปสู่การ สุขภาพที่พึ่งตนแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นได้ค่ะจากพรรคสัมมาธิปไตยของเราค่ะ ค่ะ